ก็ขั้นแรกไปก็ตรวจภายในดูอะไรเนี่ยค่ะคุณหมอก็บอกว่าเหมือนโบอะค่ะเป็น
อืม อืม
มีอาการเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นิดหน่อย
อืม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 
ค่ะแล้วก็เหมือนเจอฮอร์โมนโปรแลคตินสูง
อือหืออืม
ส่วนสามีเนี่ยก็คือเจอ อสุจิไม่มีจำนวนน้อยกว่าเกณฑ์นะคะแล้วก็ทุกอย่างก็คือต่ำกว่าเกณฑ์หมดเลยแบบว่าจำนวนวิ่งก็ช้า
อืม ทั้งน้อยทั้งไม่วิ่งอืม
ค่ะแล้วก็ตัว
ตัวปกติ
ก็ไม่ค่อยสวย
ตัวปกติก็น้อย
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะยินดีต้อนรับแม่ๆทุกท่านเข้าสู่รายการสักวันฉันจะเป็นแม่ค่ะ ครูก้อยจัดรายการนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ของผู้มีบุตรยากเพราะตัวครูก้อยเองก็มีปัญหาผู้มีบุตรยากค่ะและให้ความสำคัญในเรื่องของการบำรุงไข่การเตรียมผนังมดลูกและการปรับสมดุลฮอร์โมนเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์และเป็นการเตรียมความพร้อมในการตั้งครรภ์ให้ครรภ์นั้นเป็นครรภ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงที่สุด รูปแบบในรายการของเราในวันนี้นะคะเป็นการโฟนอินค่ะคุณแม่ท่านนี้นะคะอยู่ในสายกับครูก้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะชื่อแม่โบค่ะอายุ33ปีจากกรุงเทพมหานครนะคะต้องบอกว่าเคสนี้ต้องดูค่ะเพราะแม่โบนั้นมีปัญหา PCOS ไข่ไม่ตกเรื้อรัง ทั้งชีวิตแม่โบบอกว่าไม่เคย test เจอไข่ตกเลยนะคะแถมหนำซ้ำนะคะมีปัญหาโปรแลคตินสูงฮอร์โมนน้ำนมสูงทั้งที่ตัวเองไม่ได้ตั้งครรภ์ สามีเชื้อน้อยเชื้อไม่วิ่งและรูปร่างผิดปกติคุณหมอฟันธงว่าต้อง ICSI แม่กลัวเข็มค่ะ ไม่กล้า ICSI บำรุงตามคัมภีร์เชื่อไหมคะตอนนี้ท้อง25 วีคแล้วค่ะเรามาพูดคุยกับแม่โบกันนะคะ สวัสดีค่ะแม่โบครูก้อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะครูก้อย
แม่โบดีใจด้วย
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs> ยินดีด้วย
ขอบคุณครูก้อยเช่นกันค่ะ
ตอนนี้จะ7เดือนแล้วล่ะสิใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะก็28วีคค่ะก็ประมาณ7เดือน
28โอ้ท้องคือแบบโตแล้ว
อาใช่ค่ะ
ตอนนี้คือรู้เพศแล้วถูกไหมคะ
ค่ะทราบค่ะเป็นลูกสาวค่ะ
โอ้ ยยินดีด้วยเพราะว่าเคสแม่โบเป็นธรรมชาติเราไม่รู้เพศตั้งแต่แรกถูกไหมคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะใช่ค่ะธรรมชาติค่ะแล้วก็แบบสมใจมากเป็นลูกสาว <chuckles>
คือในใจอยากได้ลูกสาวอยู่แล้วถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้เยี่ยมมากแม่โบเดี๋ยวเราย้อนมาคุยกันตอนนี้แม่โบอยู่ในรายการสักวันฉันจะเป็นแม่นะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็เทปนี้จะถูก on air ออกไปเพื่อให้แม่ๆในเพจเนี่ยชมเป็นวิทยาทานนะคะแม่โบ
อ๋อค่ะยินดีมากเลยค่ะ
โอเคครูก้อยก็ยินดีมากวันนี้ได้สัมภาษณ์แม่โบนะคะเดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนเดี๋ยวแม่โบรายงานตัวนิดนึง
อ๋อค่ะชื่อโบนะคะแล้วก็อายุ33ปี
อืม
ก่อนหน้านี้ทำงานประจำค่ะทำงานออฟฟิศแต่ว่าพอดีช่วงหลังเนี่ยค่ะสามีไปทำงานต่างประเทศก็เลยตอนนี้ก็คือ
อื ม
ลาออกมาตามสามีไปค่ะตอนนี้ก็คือเป็นแม่บ้าน <chuckles> ค่ะ
ค่ะ อืม แม่บ้านติดตามสามีแต่ว่าปัจจุบันนี้คืออยู่กรุงเทพใช่ไหมคะ
จริงๆสามียังทำงานอยู่ที่ต่างประเทศค่ะแต่ว่าพอดีโบตั้งใจอยากจะมาคลอดที่ไทยอะค่ะก็เลยบินกลับมา
อื ม อืมสา
ค่ะ
มีทำงานอยู่ที่ประเทศอะไรคะแม่
รับราชการค่ะอยู่ที่ออสเตรเลียค่ะ
อืมตอนนี้สามีอยู่ออสเตรเลียแล้วช่วงนี้ก็โควิดด้วยเนาะเพราะฉะนั้นสามีก็อยู่ตรงนู้นไปแล้วเราก็ตั้งใจว่าคลอดที่เมืองไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่สามีก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะมาตอนช่วงคลอดพอดีค่ะช่วงกุมภา
อืม อืมโอเคเลยค่ะโอเคเลยนะแล้วก็33ปี
ค่ะ
ต้องย้อนกลับไปก่อน
ค่ะใช่ค่ะ
จากประวัติที่อ่านมาของแม่โบคือ3ปีที่รอคอย
อาใช่ค่ะ
แสดงว่าตอนที่เราแต่งงานน่ะคือเราปล่อยเลยไหมเราแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นแต่งงานตอนอายุ29ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยนะคะเพราะว่า
อืม
ตั้งใจว่าจะฮันนีมูนก่อนสักแบบปีครึ่งแล้วค่อยถึงจะปล่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยไม่คิดว่าตัวเองจะมียากอะค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าแข็งแรงทั้งคู่ภายนอกนะคะ
อืม อืม ค่ะ และอายุก็ยังไม่ถึงเลข3ตอนนั้นเราก็คิดอย่างนั้น
ค่ะ อา ใช่ค่ะแล้วก็บวกกับเพื่อนๆก็ยังไม่ได้แต่งงานด้วยก็เลยเออโอเคยังไม่รีบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็สักพอสักประมาณ30กว่าๆพอแต่งงานได้สักปีครึ่งค่ะก็เออโอเคลองมาเริ่มปล่อยดู
อืม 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 อืม
ทีเนี้ยค่ะพอเริ่มปล่อยเนี่ยเราก็เลย เริ่มใช้แอปที่ test วันไข่ตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 ตามพื้นฐานของผู้หญิงทั่วไปเริ่มต้นก็แบบนั้นก่อนนับวันไข่ตกกับแอปอืม
คือก็เลย ค่ะคือจริงๆก่อนหน้าเนี้ยคือคิดว่าตัวเองอะประจำเดือนมาปกติทุกเดือนก็เลยคิดว่าแข็งแรงดีอะค่ะแต่ว่าพอมาใช้
อืม ค่ะ
test แอปอย่างเงี้ยค่ะก็เลยถึงเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่มันมาทุกเดือนเนี่ยมันแบบจริงๆมันรอบมัน
อืม
late มากอะค่ะแต่ว่าไม่เคยสนใจนับวันก่อนหน้านี้
อืมอืมอืม อ๋อคือก่อนหน้านี้เราไม่รู้เลยว่ารอบเดือนของเราเนี่ยมันกี่วันมาทีแต่รู้แค่ว่ามาทุกเดือน
ใช่ค่ะคือไม่ได้สนใจเลยคิดว่าโอเคมาทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยเออน่าจะแบบติดง่ายเลยไม่ได้สนใจค่ะ
อ๋อ มาก็คือจบพูดง่ายๆแต่ว่าไม่ได้รับช่วงห่างว่ามัน28วัน29วันหรือ30วันเป็นแบบเนี้ยเป๊ะๆหรือเปล่าถูกไหมคะ
ใช่ค่ะครูก้อย
โอเคคราวนี้พอนับวันไข่ตกเสร็จปุ๊บเราเริ่มปฏิบัติการกันเองแบบเนี้ยอยู่นานแค่ไหนถึงจะเริ่มเอะใจว่า something wrong แล้วล่ะ
ก็คือตอนแรกพอ3เดือนแรกก็รู้แล้วว่าเออรอบเดือนเรามันแบบเดี๋ยวก็36 วันเดี๋ยวก็20
อืม
25 วันอะไรเงี้ยมันค่อนข้างแบบ
อืมมันแกว่ง
ไม่คงที่ก็เลย
ค่ะ
แต่ตอนนั้นก็ยังรออีกสักปีหนึ่งนะคะเพราะว่าก็ยังอยากแบบธรรมชาติอยู่ยังไม่อยากแบบไปเครียดกับมันอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็แล้วก็ไม่รีบด้วยก็ยังอยากเที่ยวอยู่อะไรเงี้ยก็ลองปล่อยสักปีหนึ่งก็เลยลองไปหาหมอ
อืมอืม ค่ะก็ปีหนึ่งที่เรานับวันไข่ตกแล้วก็มีอะไรกันเองปรากฏ1ปีไม่ติดก็เข้าสู่การพบแพทย์ผู้มีบุตรยากแล้วซึ่งจริงๆเป็นวิธีที่ถูกต้องอยู่แล้วคือถ้า1ปีเนี่ยไม่ติดจากเป็น1ปีที่พยายามด้วยนะเป็น1ปีที่แบบนอนด้วยกันด้วยนะไม่ใช่1ปีบางคนนับ1ปีแต่แบบไม่เจอกับสามีเลยอะไรเงี้ยอันนั้นไม่นับนะ
ค่ะ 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 อาค่ะ
ก็1ปีไม่ติดเนี่ยพบแพทย์ถูกต้องแล้ว
ก็ขั้นแรกไปก็ตรวจภายในดูอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอก็บอกว่าเหมือนโบอะค่ะเป็น
อืม อืม
มีอาการเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นิดหน่อย
อืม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 
ค่ะแล้วก็เหมือนเจอฮอร์โมนโปรแลคตินสูง
อืมอืม
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยหน่อยแล้วนะ
แล้ว
เริ่มมา2แล้วนะ หนัก จริงๆเป็นสาเหตุที่หลักๆเลยนะคะพวกเนี้ย
<laughs> อืมใช่ค่ะแล้วก็ส่วนสามีเนี่ยก็คือเจอ อสุจิไม่มีจำนวนน้อยกว่าเกณฑ์นะคะแล้วก็ทุกอย่างก็คือต่ำกว่าเกณฑ์หมดเลยแบบว่าจำนวนวิ่งก็ช้า
ทั้งน้อยทั้งไม่วิ่ง
ค่ะแล้วก็ตัว
ตัวปกติ
ก็ไม่ค่อยสวย
ตัวปกติก็น้อย
ใช่ค่ะ
คือจริงๆก็ต้องบอกนะ ผมก็ต้องบอกเลยนะว่าเคสแม่โบเนี่ย เขาซ้ำซ้อนนะ เอาพูดตรงๆ
ใช่
คือไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
แต่ของฝั่งผู้ชายด้วย ถ้าเอาจริงๆ ถ้าประกอบปัญหากันเนี่ย ไม่น่าจะติดธรรมชาติ เพราะว่าผู้ชายมีปัญหา
ค่ะ
ครบเกือบทุกข้อของการตรวจสเปิร์ม นะคะ อันนี้ยังพอจำตัวเลขได้ไหมคะว่าจำนวนสเปิร์มอ่ะกี่ล้านตัวต่อ
ค่ะใช่
ml ต่อน้ำเชื้อ1มิลลิลิตร
รู้สึกสเปิร์มจะประมาณ10 ล้านนะคะ
โอเค ต่ำกว่าเกณฑ์ เพราะเกณฑ์คือ15ล้าน
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะแล้วการวิ่งกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนั้นที่เราตรวจ
วิ่งเนี่ยจำไม่ได้ค่ะแต่ว่าก็ต่ำกว่าเยอะอะค่ะต่ำ
จำไม่ได้เนาะ ต่ำกว่าเกณฑ์เนาะ เพราะว่าเกณฑ์วิ่งต้อง 40% เกณฑ์วิ่งต้อง
ค่ะ
40% เนาะ แล้วเกณฑ์รูปร่างปกติเนี่ยต้อง 4% จริงๆน้อยนะ เป็นแต่เปอร์เซ็นต์แค่ 4% แต่มันต้องเป็น 4% ของ100ล้านนะ นึกออกไหมคะ
อืมค่ะ
ซึ่งผู้ชายบางคนดูว่าเหมือนกับ เอ้ย 4% ยังไงฉันก็ผ่าน แต่เชื่อไหม ผู้ชายเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ รูปร่างผิดปกติเยอะมาก บางคนก็ได้แค่ 1% บางคน 0% เลย น้ำเชื้อออกมาเป็น100ล้านเลย แต่ว่าผิดปกติของรูปร่างอะ 0% ค่ะ
อืมค่ะ
มันก็เลยคำถามคือมันจะเยอะเพื่อ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้ มันจะไม่มีการปฏิสนธิค่ะ
ค่ะ
ถ้ารูปร่างผิดปกติ แต่ของฝั่งคุณพ่อเนี่ยแสดงว่าไม่ได้ 0% แน่ๆ ตั้งอาจจะเป็นแค่ 1% 2% ยังมี
อืมใช่ค่ะรู้สึกจะประมาณ1%นะคะที่จำนวน
1% ก็ยังโอเคคือก็คุณยังมี
ค่ะ
แต่ถ้าผิดปกติของสเปิร์มประมาณเนี้ย ส่วนใหญ่หมอก็จะบอกว่า ICSI
ใช่ค่ะคุณหมอก็ <chuckles> แบบ คุณหมอก็อย่างครั้งแรกค่ะคุณหมอก็ยังบอกว่าเดี๋ยวให้ไปบำรุงวิตามินดูก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้ลองมาตรวจรอบสองดูว่ามันจะดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนั้นเราดำเนินการยังไงต่อคะ
ตอนนั้นก็คุณหมอก็ให้เหมือนยามาลดฮอร์โมนโปรแลคตินของผู้หญิงนะคะส่วนของผู้ชายก็ให้วิตามินมาบำรุง
ของผู้หญิงค่ะ เป็นพวกซิงค์อะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะก็บำรุงไปมาได้ประมาณแบบจำไม่ได้ว่ากี่เดือนอะค่ะก็เลยไปตรวจรอบสองแต่ว่า
ค่ะ
คือของโบอาการดีขึ้น ค่ะแต่ของสามีเนี่ยก็ยังเหมือนเท่าเดิมก็ยังแบบดีขึ้นแค่นิดเดียวอะค่ะ
ก็ยังถือว่ายังไม่ผ่านเกณฑ์ทั้ง3ข้อนี้อยู่
อืม ใช่
แล้วตอนนั้นยังไงต่อคะ
ใช่ค่ะ
ยังธรรมชาติกันอยู่ไหม
<chuckles> ก็คุณหมอก็บอกว่าก็ต้อง ICSI แหละเพราะว่าผู้ชายเขาก็แบบมันก็หนักจริงๆคงธรรมชาติไม่ได้ ก็อย่างที่บอกครูก้อยค่ะว่าคือจริงๆแล้วเป็นคนที่แบบเป็นคนกลัว <chuckles> ไม่กล้าทำค่ะเป็นคนที่แบบกลัวเลือดกลัวเข็มคือแบบจะแบบหน้ามืดเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะครูก้อยก็เลย
คือถึงขั้นกลัวแบบกลัวหนักอะ กลัวเข็มเนาะ
ใช่
แต่จริงๆครูก้อยบอกเลยว่าเดี๋ยวแม่ๆท่านอื่นฟังแล้วบางคนเขาไม่รู้นะว่ามันอาจจะดูแบบรุนแรงหรือเปล่าไม่จริงๆ
ใช่
ICSI เนี่ยไม่ได้เจ็บตัวอะไรเลยนะคะ แต่ว่ามันแค่ต้องเอาเข็มที่เป็นฮอร์โมนอะจิ้มเข้าไปที่พุง สำหรับครูก้อยคือแค่จิ้มเข้าไปที่พุง <laughs> จิ้มเอง
<chuckles> ค่ะ
แต่ถ้าคนที่เขากลัวเข็มอะ เขาก็คงมือสั่นเลยแหละครูก้อยว่า ก็คงทำไม่ได้อะ
ค่ะ
ถูกไหม
อาค่ะ
เพราะมันจะมีบางคนที่เขากลัวเข็มกลัวเลือดกลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสำหรับคนที่เขาไม่กลัวชิลมากแม่ครูก้อยบอกเลยไม่เจ็บนะคะ
ค่ะ
โอเคคราวนี้แม่โบขอสรุปปัญหานิดนึง1 PCOS
ค่ะ
PCOS คือภาวะ Polycystic Ovary Syndrome คือพวกนี้จะมีการตกไข่ที่ผิดปกติไข่ไม่ค่อยตกรอบเดือนจะผิดปกติเนี่ยของคุณแม่โบบางทีสั้นบางทียาว ผิดปกติและที่บอกครูก้อยว่าไม่เคยเทสเจอไข่ตกเลย
ค่ะใช่ค่ะที่ผ่านมาก็พยายาม test จนแบบจนไม่ test แล้วอะค่ะเพราะว่าเปลืองคือไม่เจอเลย
อืม อืม
ค่ะ
คือไข่มันไม่ตกมันก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาติดแม่นึกออกปะ
อืมค่ะ
มันไม่มีวัตถุดิบให้ตกลงมานึกออกปะ
ค่ะใช่ค่ะ <chuckles>
นั่นคือแล้วมันจะประกอบกับโปรแลคตินคือจริงๆอ่ะแม่มี double 2อย่างที่เกี่ยวข้องกับไข่นะคะคือ PCOS ไข่ไม่ตกเรื้อรัง2โปรแลคตินที่สูงโปรแลคตินคือฮอร์โมนน้ำนมอะค่ะถ้ามันเกิดมากเนี่ยจริงๆมันจะมากกับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์และผู้หญิงที่ให้นมลูกถูกไหมคะ ฮอร์โมนโปรแลคตินฮอร์โมนน้ำนมแต่ผู้หญิงบางคนไม่ได้ตั้งครรภ์ไม่ได้ให้นมลูกแต่ดันมีฮอร์โมนตัวนี้สูงถ้าฮอร์โมนตัวนี้สูงมันจะกดวงจรการตกไข่เลยค่ะมันบล็อกไม่ให้ไข่ตกเลยค่ะ
ค่ะ
มันจะเข้าใจว่าคนนี้ท้องมันจะเข้าใจว่าคนนี้ให้นมลูกอยู่ถ้าคุณท้องคุณให้นมคุณก็อย่าเพิ่งไข่ตกคุณจะท้องซ้อนท้องไม่ได้นึกออกไหมคะ ธรรมชาติมันฉลาดมากแต่ฮอร์โมนเรามันเพี้ยนไง
ค่ะ ใช่ค่ะครูก้อย
มันดันมามีฮอร์โมนตัวนี้สูงทั้งที่เราไม่ได้ท้องแล้วมันกดไข่ไม่ให้ตกแม่จึงไม่เคยเจอไข่ตกเลย
ใช่ค่ะ
คราวนี้ครูก็ถามโอเคหมอบอกว่าคุณต้อง ICSI แล้วแหละเพราะสามีก็มีปัญหาพอสมควรแล้วเริ่มที่จะศึกษาถึงวิธีการเตรียม
ค่ะ
ICSI หรือว่ายังไม่เริ่มหรือว่าอยากจะลองธรรมชาติอยู่ก่อนแล้วไปเจอครูก้อยตอนไหน
ก็พอหมอบอกให้ทำ ICSI นะตอนนั้นเนี่ยก็คือยังแบบทำใจไม่ได้เพราะว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะอยู่ในภาวะที่แบบมีลูกยากอะค่ะเวลาเห็นคนอื่นเขาเป็นเนี่ยก็เคยคิดว่าแบบโอ้ไม่ใช่เราแน่นอนอะ
อืม อืม ค่ะ
<chuckles> อะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าแบบตัวเองไม่เป็น
คงไม่ใช่ฉันอืม
ค่ะก็เลยตั้งใจว่าเออเดี๋ยวลองมาศึกษาดูก่อนเผื่อมันจะมีวิธีอื่นค่ะก็เลยมาลองศึกษาก็ตอนนั้นก็ลองไปหาหมอจีนน่ะค่ะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนนั้นก็โอ้โฮแบบไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ต่างประเทศต่างจังหวัดแล้วก็
อืม อืม
มาเจอเพจครูก้อยด้วยพอดี
อืมคือทุกวิถีทางแล้ววิทยาศาสตร์ไม่เอาเอาไสยศาสตร์
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ใช่ๆในศึกษาในทางอื่นที่ไม่ใช่การทำ
<laughs> เออ
กิฟต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
ค่ะก็แล้วพอมาเจอเพจครูก้อยเนี่ยก็แบบเริ่มรู้สึกว่าแบบโอ้โฮแบบไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าแบบโอ้โฮมันจะต้องบำรุงไข่บำรุงมดลูกต้องปรับฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยเป็นความรู้ใหม่มากๆค่ะครูก้อยก็แบบอันดับแรกเลยอย่างที่แบบไม่เคยทราบเลยคือก่อนหน้าเนี้ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ติดหวานมากค่ะคือแบบทำงานออฟฟิศก็จะแบบชานมโกโก้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืม อืมอืมอืม อืม สาวออฟฟิศต้องมีวันละแก้วอืม
ใช่ค่ะ ใช่ทุกวันจนแบบอ๋อคุณเคยบอกต้องลดหวานก็แบบตอนนั้นก็หักดิบเลย
อืม ไม่ได้ให้ลดนะแม่ให้งด
ค่ะก็ใช่ๆงด <chuckles>
<laughs> คำว่าลดไม่มีจริงสำหรับครูก้อยคำว่าลดไม่มีจริงเพราะตราบใดที่เราลดอ่ะ
อ๋อค่ะ
มันจะไม่หายไป
อืมค่ะ
มันจะแบบ หน่อยหน้า นิดนึงนะแต่ถ้างดใช่ไหมขนาดคนที่พูดว่างดอ่ะมันยังแอบมีเลยจริงไม่จริง
<chuckles> ค่ะใช่ค่ะมันก็มี
<laughs> แต่ถ้าพูดว่าลดเนี่ยโอ้โหบานเลย
<chuckles>
โอเคงดหวาน
ค่ะ ใช่ก็เลยแบบโอเคตอนนั้นก็แบบงดก็งดพยายามแบบงดของหวานค่ะแต่ก็แอบมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม อืมอืมอืม
แต่ก็พยายามแล้วก็ไม่ทานของเย็น
อืม
ค่ะแล้วก็เริ่มค่อยๆเริ่มจากสั่งน้ำมะกรูดมาทานอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็มีชาดอกคำฝอย ใช่ไหมคะแล้วก็ทำตามครูก้อยดูคลิปอะค่ะแบบปั่นน้ำผักผลไม้เอาผลไม้ที่แบบไม่หวานแล้วก็มีแบบปั่นก็คือมันเน้นเป็นแบบโปรตีนจากพืชเลยอะค่ะก็คือจากที่เคยติดนมวัวมากก็แบบงดกินมากินแบบนมอัลมอนด์
อืม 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 อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีโปรตีนแล้วก็เน้นงาดำเมล็ดฟักทองตามครูก้อยทุกอย่างอะโวคาโดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ค่ะแล้วทีนี้ก็เหมือนทำได้สักแป๊บหนึ่งก็ตอนนั้นก็ดีขึ้นนะคะหมายถึงว่ารอบเดือนเนี่ยก็มีสั้นลง
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็อาการปวดท้องประจำเดือนเนี่ยก็ดีขึ้น
อืมอืม
ค่ะแต่ทีนี้เนี่ย สามีเนี่ยก็ตอนนั้นก็คือเพิ่งจะได้รับคำสั่งว่าต้องไปประจำการต่างประเทศพอดีกะทันหัน
ค่ะ แต่สามีก็บำรุงอยู่ด้วยใช่ไหมคะช่วงที่เราบำรุงไข่สามีก็บำรุงสเปิร์มคู่กันเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะก็
อืม
ปั่นน้ำให้สามีทานด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ตอนนั้นน่ะยังแค่แบบ
ค่ะ อืม
ปั่นน้ำผักผลไม้อะไรเงี้ยค่ะแต่มีช่วงหลังๆช่วงต้นปีมาเนี้ยค่ะที่มีแอบเอาแบบมีรากปลาไหลเผือกอะไรเงี้ยเอาขนกลับออสไปบำรุงสามีด้วยค่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม อืมโอเค
ใช่ค่ะเนี่ยทุกครั้งที่กลับออสก็จะขนน้ำมะกรูดกับพวกเพียวเลสอะไรเงี้ยกลับมาด้วยค่ะ
อืม อืม อืมอืมอ๋อแม่ก็ตามสามีไปด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็
อ๋อและอะไรอะไรแพ็คได้ขนได้ก็คือขนไปบำรุงที่โน่นต่อเนื่อง
ไปด้วย ใช่ค่ะ
อืมตอนนั้นความคาดหวังของเราคือท้องธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะมันก็เป็นช่วงที่ต้องไปต่างประเทศพอดีถ้าจะให้มาทำก็คงไม่มีเวลาแล้วก็ยังแล้วจากที่ฟังเคสแม่ๆของครูก้อยท่านอื่นนะคะทุกคนก็แบบบางคนเขาก็ติดธรรมชาติได้เนอะแบบยากกว่าอายุมากกว่าอะไรเงี้ย
อืม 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 ถูก ใช่ ใช่ค่ะครูก้อยก็เลยแบบว่าเอ้ยแม่เชื่อไหมว่าคนที่เตรียมจะไปทำเด็กหลอดแก้วอะแล้วประมาณ 70% เลยนะที่ทำที่ครูก้อยเก็บสถิติในเพจนะท้องเอง ที่แบบบำรุงจะไปทำเด็กหลอดแก้วบำรุงจะไปทำเด็กหลอดแก้วสุดท้ายมาบอกครูก้อยท้องแล้วค่ะท้องแล้วค่ะคือ ไข่มันสมบูรณ์มากสเปิร์มมันดีมากในช่วงนั้นผนังมดลูกมันพร้อมเอ้ยไข่ตกมันติดนะ แต่ถ้าบางเคสที่มันเกินเยียวยาจริงๆเช่นพวกท่อนำไข่ตันอย่างเงี้ยคือยังไงมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันตันมันไม่มีทางที่จะเจอกับสเปิร์มได้ยังไงก็ต้อง ICSI จริงๆเคสแม่ครูก็ถือว่า Amazing นะเพราะว่าถ้านับที่เชื้อสามีอะนะคะแล้วก็นับกับการที่โปรแลคตินมันกดเอาไว้ไม่ให้ไข่ตกนับจากที่เราดูว่ามันไม่มีไข่ตกเลยอะก็แสดงว่าที่แม่บอกว่าแม่บำรุงอย่างนั้นมาเรื่อยๆใช้เวลาเกือบปีถูกไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะขนาดแบบไม่ได้ต่อเนื่องค่ะครูก้อยเหมือนแบบ
อืม
ขนมาได้อย่างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามทานตามครูก้อยเท่าที่จะหาได้ในที่ออสอะค่ะ
อืม อืมแต่ว่าเราก็คุมพฤติกรรมตัวเองด้วยคือเรื่องของงดของหวานของเย็นออกกำลังกายแล้วก็ต้องดูแลพฤติกรรมของตัวเองด้วยปรากฏว่าจากที่ไม่เคยเจอไข่ตกเลย
ใช่
กลับมาเจอไข่ตก
ค่ะ ใช่ค่ะครูก้อยก็ตรวจเจอไข่ตกเป็นครั้งแรก
อืมโอ้โฮ
คือแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ใช่คุณก็สำหรับคุณก็ดีใจแล้วนะคนที่ไม่เคยเจอไข่ตกเลยแล้วแบบอยู่ๆมาเจอไข่ตกอืม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะจนมาเจอไข่ตกครั้งที่สองคือเหมือนผ่านไปอีกเดือนหนึ่งมาเจอไข่ตกครั้งที่สองครั้งเนี้ยก็คือติดเลยนะคะติดลูก
อืม อืม ก็ โอ้
ธรรมชาติ
ก็คือพอหลังจากที่เรา
ค่ะ
test เจอไข่ตกในเดือนที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเลย3ปีที่เราแต่งงานอะ
ค่ะ
พอถัดจากนั้นแม่บอกว่ารอบนั้นแม่แพ็คน้ำมันละหุ่งด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะลองเป็นครั้งแรกแพ็คน้ำมันละหงแล้วก็ติดในรอบ
ดีท็อกมดลูกแล้วก็
นั้นเลย
รอบถัดไปนั้นคือไข่ตกปุ๊บติดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮขนลุก
อา
โอ้ขนลุกเลยอะคือแสดงว่าไข่มันเริ่มกลับมาตกแล้วฮอร์โมนมันเริ่มกลับมาสมดุล แล้วไข่ที่ตกมันสมบูรณ์แต่ครูก้อยแบบ
ใช่
Amazing ตรงที่สามีก็ดันรอบนั้นอะสเปิร์มได้ขึ้นมา
ใช่ค่ะครูก้อยทุกวันนี้ยังแบบยังเหมือนฝันไปอยู่เลยนะคะไม่เคยคิดว่าแบบ
โอ้
จะแบบเออทุกอย่างลงตัวพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราไม่เคยจับสามีไปตรวจสเปิร์มซ้ำใช่ไหมว่าหลังบำรุงอะมันขึ้นหรือเปล่าคืออยู่ๆมันท้องเลยก็คือเราก็ปิดจ็อบเลย
อืมใช่ค่ะยังไม่มีโอกาสกลับมาตรวจที่ไทยอย่างเงี้ยค่ะยังอยู่ที่นู่นค่ะ
อืม โอ้ ไม่แน่นะมันอาจจะแบบทุกอย่างมันอาจจะค่าที่เพิ่มขึ้นนะหลังจากที่เราบำรุงน่ะโอ้ก้อยว่านะเพราะมัน
ค่ะ
โอ้โหแม่ตกปุ๊บสามีเจาะได้ปุ๊บแล้วผนังก็ต้องพร้อมฮอร์โมนก็ต้องพร้อมมันถึงแบบฝังได้อันนี้คือแสดงให้เห็นเลยว่าสมบูรณ์เพราะว่าตอนนี้แม่คือ7เดือน
ค่ะ
7เดือนแล้วตรวจทุกอย่างผ่านหมดใช่ไหมคะ
ใช่ <chuckles>
Nifty Test ตรวจโครโมโซ
ค่ะทุกอย่างตรวจหมดแล้วค่ะ
ม โอ้ดีมากเลยโอ้
ค่ะ คือจริงๆจะบอกว่าก่อนหน้าเนี้ยคุณหมอก็เคยบอกว่าคือต่อให้ติดเองธรรมชาติได้อะค่ะก็อาจจะมีสิทธิ์หลุดง่าย
อืม อืม
เพราะว่าก็ไม่แข็งแรงทั้งคู่ใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็คือแบบก็ต้องแบบขอบคุณครูก้อยคือแบบอาจจะเป็นเพราะบำรุงไข่มาดีอะไรเงี้ยทุกอย่างก็เลยแบบราบรื่นอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ อืม ถูกต้อง ถ้ามันเป็นไข่ที่สมบูรณ์มา มันจะไม่แท้งค่ะ ถ้าไข่ที่สมบูรณ์มา สเปิร์มสมบูรณ์มาอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นตัวอ่อนแข็งแรง
ค่ะ
มันจะไม่แท้ง แต่ถ้าสมมุติว่าอาการของเรา PCOS หรือว่าพวกโปรแลคตินเนี่ย ส่วนใหญ่ไข่มันจะใบเล็ก ไม่ค่อยจะสมบูรณ์
ค่ะ
สมมุติตกแล้วเกิดติด บางคนก็จะไปได้แค่3เดือน แล้วก็หลุด ก็เพราะว่ามันเริ่มต้นมาจาก
ค่ะ
ออดๆแอดแอดอะแม่นึกออกปะแบบไข่ออดๆแอดแอดอะแต่ถ้ามันเริ่มต้นมาจากแบบไข่ที่มีพื้นฐานที่ดีอะยังไงคือก็ต้องไปต่อ อันนี้คือเป็นเคสที่อยากให้แม่ๆดูว่าเมื่อบำรุงสมบูรณ์สุดท้ายแล้วคือการตั้งครรภ์นั้นเป็นการตั้งครรภ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดอายุการตั้งครรภ์
ต้องขอบคุณครูก้อยครูเกตนะคะทีมแอดมินแล้วก็เพจดีๆมีสาระแบบนี้คือจะบอกว่าอย่างโบเองอะผิดหวังร้องไห้มาหลายครั้งมากค่ะครูก้อยแบบ
อืม
เครียดเนาะก็ชอบมาเนี่ยมาเปิดฟังเพจครูก้อยฟังกำลังใจจากคุณแม่ท่านอื่นฟังกำลังใจแบบจากครูก้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เรารู้สึกว่าคนอื่นเขาแบบเขายากกว่าเราเขายังแบบเขายังสู้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้แบบ ตัวเองมีกำลังใจขึ้นมาก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คุณแม่ท่านอื่นด้วยเช่นกัน ค่ะคืออยากให้มองว่าคือต่อให้แบบ คือชอบประโยคครูก้อยอันนึงที่เหมือนให้กำลังใจตอนนั้นนะคะที่บอกว่าอย่าไปคิดอย่าไปกดดันตัวเองว่ามันจะต้องติดรอบนั้นรอบนี้อะไรเงี้ยให้คิดซะว่าแบบเราทำดีที่สุดในทุกๆวันบำรุงตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะสุดท้ายแล้วสิ่งที่ดีๆที่เราใส่เข้าไปในร่างกายตัวเองคือได้ที่เรานะไม่ได้ได้ที่คนอื่นยังไงมันก็อยู่ในตัวเราอะค่ะถ้าเราท้องสิ่งดีๆนั้นจะถ่ายทอดไปสู่ลูกเราเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรเสียเวลาไม่มีอะไรที่ทำเสียเปล่าสิ่งดีๆก็อยู่ในตัวเรานั่นแหละ
ใช่ค่ะครูก้อยนี่ก็
ขอบคุณแม่โบมากค่ะ
ค่ะขอบคุณครูก้อยมากเช่นกันนะคะ
ค่ะครูก้อยส่งน้ำอินทผลัมเพียวแฮฟเว่น 100% ให้กับแม่โบ1ลังไปบำรุงครรภ์บำรุงน้ำนมนะคะช่วงนี้ทานวันละ1กระป๋องได้เลยนะแม่เตรียมไว้เลยนะคะ
อ๋อ อ๋อโอเคได้เลยขอบคุณมากเลยค่ะครูก้อย
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งเคสนะคะที่ได้กำลังใจมาจากแม่ๆนะคะที่เคยสัมภาษณ์ในรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ในเทปอื่นๆคุณแม่บอกว่าเมื่อตัวเองสำเร็จก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้กับแม่ๆท่านอื่นเพราะคุณแม่เคยท้อนะคะเคยคิดที่จะหยุดเคยคิดที่จะไม่สู้แต่เมื่อได้ยินว่ามีเคสอื่นที่ยากกว่าเรา เหนื่อยกว่าเราพยายามมากกว่าเราแต่ก็สำเร็จยังไงวันหนึ่งเราก็จะต้องได้เป็นคุณแม่แน่นอน หากเราบำรุงถูกต้องถูกวิธีและต่อเนื่องนะคะครูก้อยเชื่อว่าทุกคนจะได้เป็นคุณแม่สมใจค่ะครูก้อยรอฟังข่าวดีจากแม่ๆอยู่นะคะและอย่าลืมติดตามรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ